ลิฟต์เครื่องนี้น่ากลัวมากๆมีผู้ชายที่ตาบอดคนหนึ่งกำลังจะใช้ลิฟต์ตัวนี้เมื่อลิฟต์เปิดออกมาข้างในไม่มีคนแต่หมาของเขาเห่าตลอดเหมือนว่าอยากเตือนเจ้าของอย่าเดินเข้าไปแต่เขาคิดว่าหมาตัวนี้เห่ามั่วแล้วและขาก็ช่างมันก้าวเข้าไปแกพยายามจับเชือกผูกกับหมาแต่แกสะดุดเท้าตกลงข้างล่างตายคาที่นายยามได้พบเห็นการผิดปกติของลิฟต์และส่งกำลังไปตรวจเมื่อพวกเขามาถึงเห็นลิฟต์เปิดอยู่แต่ข้างในไม่มีตัวลิฟต์นายยามคนหนึ่งมองลงไปเห็นหมาของผู้ชายเมื่อกี้มันตายไปแล้วขณะที่เขายังไม่รู้เรื่องเกิดอะไรขึ้นนั้นอยู่ดีๆประตูลิฟต์ได้ปิดเข้ามาหัวของเขาถูกติดอยู่ในลิฟต์เพื่อนร่วมงานเข้าไปช่วยดันประตูออกแต่ไม่มีประโยชน์เพราะประตูลิฟต์ไม่ขยับสักนิดแต่ตอนนี้จากข้างบนลิฟต์กำลังลงมาสองคนยังพยายามใช้หมดกำลังที่มีบันและดึงส่วนหัวของนายยามยังติดอยู่พอเห็นลิฟต์กำลังลงมาเขาหอวาดกลัวเสียสติไปหมดเพื่อนของเขามองเห็นเหตุการณ์อ้าปากถึงกับอึ้งเลยทีเดียวนายยามที่ติดหัวนั้นได้เสียชีวิตไปเรื่องพวกนี้ทำให้สื่อสนใจเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เกิดเรื่องที่ว่าพวกกลุ่มคนท้องก็เข้าไปในลิฟต์เมื่อพวกเขากำลังเม้ามอยกันอยู่นั้นอยู่ดีๆลิฟต์ก็ตกลงไปด้วยความเร็วสูงทุกคนก็รู้สึกถึงความอันตรายที่เกิดขึ้นและลิฟต์หยุดกระทันหันทุกคนต่างก็หวาดเสียวไปหมดก่อนอื่นโทรศัพท์ฉุกเฉินในลิฟต์ก็ใช้งานไม่ได้แม้ว่ามือถือก็ไม่มีสัญญาณนอกจากนั้นข้างในก็ร้อนมากบางคนเหมือนเป็นบ้าเลยทีเดียวในห้องยามได้ทราบเหตุจึงเรียกช่างมาซ่อมเพื่อช่วยคนในลิฟต์ยามได้ตัดไฟไว้ก่อนจากนั้นช่างซ่อมใช้กุญแจเปิดประตูลิฟต์ออกมาแต่ทำยังไงประตูก็เปิดไม่ได้เมื่อมีคนคิดจะใช้ขวานทุบประตูออกมาอยู่ดีๆลิฟต์ได้กลับทำงานปกติเรื่องนี้ช่างแปลกยิ่งนักบริษัทลิฟต์ได้ส่งคนไปตรวจดูผู้จัดการตึกมาถึงเขาเสนอให้พนักงานต้องรายงานผลภายใน1ชั่วโมงเพราะว่าลิฟต์ตัวนี้อยู่ในตึกที่สูงสุดของเมืองแห่งนี้แต่ละวันต้องรับใช้มากกว่า 30,000 คนเจ้าหน้าที่ที่ชื่อเฟลิกซ์ทำการตรวจลิฟต์แกพบว่าทุกอย่างในลิฟต์ปกติดีแล้วเขาพร้อมเจ้านายไปรายงานให้ผู้จัดการทราบจากนั้นลิฟต์ก็ได้ใช้งานปกติหลังจากนี้มีเรื่องมีไม่ดีเกิดขึ้นบนถนนที่หนาแน่นรถมีผู้ชายสองคนที่เล่นโรลเลอร์เบลดบนถนนพวกเขาเข้าไปที่จอดรถแต่คนหนึ่งถูกรถชนอีกคนหนึ่งได้รีบออกไปก่อนคนที่ถูกรถชนนั้นล้มลงพื้นแต่ข้างในที่จอดรถไม้ปัดฝนของรถยนต์ทุกคันอยู่ดีๆตั้งขึ้นมาและแล้วลิฟต์จากข้างหลังเขาก็เปิดออกมาดูดเขาเข้าไปข้างในเมื่อลิฟต์ปิดทุกอย่างก็กลับมาปกติเหมือนเดิมลิฟต์ขึ้นไปชั้นที่86เมื่อลิฟต์เปิดมาผู้ชายคนนั้นก็พุ่งออกไปตกลงไปข้างล่างตึกและตกต่อหน้าเพื่อนของเขาทุกคนต่างก็หวาดกลัวไปหมดเมื่อถูกสัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ทางตำรวจก็รู้สึกไม่เข้าใจไม่รู้ว่าชายคนนั้นได้ทะลุกระจกที่ทนทานแบบนี้ได้คดีนี้ผ่านไปยังไม่นานเวลาต่อมาเด็กหญิงที่อยู่ในโรงเรียนก็หายตัวไปเด็กหญิงนั่งเล่นต่อหน้าลิฟต์ตอนนี้ประตูลิฟต์เปิดออกมาลิฟต์ขึ้นไปเรื่อยๆเด็กน้อยอยากรู้อยากเห็นเข้าไปดูทุกคนได้ยินเสียงกรี๊ดดังคุณครูรีบไปดูเด็กหญิงยังปลอดภัยดีมีแต่ตุ๊กตาของเด็กที่ถูกพัง ดีที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเด็กหญิง ตัดฉากมาที่เฟลิกซ์หลังจากการดูข่าวเกี่ยวกับลิฟต์ในตึก แกกลับบ้านไปดูข้อมูลเกี่ยวกับลิฟต์ตัวนั้น ตอนนี้นักข่าวที่ชื่อแอนนามาหาเขา เธอก็อยากสืบสวนเรื่องนี้เหมือนกัน แอนนาเอาคลิปที่ได้มาจากเหตุการณ์ที่ลานจอดรถออกมาจากการดูเวลาเกิดเหตุ เธอพบมีเบาะแสที่สำคัญก็คือ จากชั้นจอดรถขึ้นไปชั้นที่ 86 เวลาลิฟต์ขึ้นไปแค่ 2 วินาที นี้คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะปกติต้องใช้ 42 วินาทีที่ขึ้นไปชั้น 86 ฉะนั้นลิฟต์ตัวนี้มีปัญหาแน่ๆ พวกเขาไปหาเจ้าของบริษัทผลิตลิฟต์ตัวนี้เพื่อสัมภาษณ์ พวกเขาพบว่าคนนี้มีพฤติกรรมที่แปลกๆ แกบอกให้พวกเขาอย่าไปยุ่งกับเรื่องนี้ จากนั้นขับรถออกไป พอถึงวันถัดไป ผู้จัดการตึกสูงเข้าไปในลิฟต์ แกพบว่าข้างบนมีน้ำหยดลงมา แกเงยหน้าขึ้นไป เห็นมีศพคนตกลงมา นั่นก็คือเจ้าของของบริษัทผลิตลิฟต์ เฟลิกซ์และแอนนารีบเข้าไปในตึก พวกเขาได้ยินข่าวว่าเจ้าของบริษัทลิฟต์เป็นผู้ต้องหาองคดีคนตายเป็นนักเล่นโรลเลอร์บัลเลตก่อนหน้านั้น ทางตำรวจให้การว่าเขามีปัญหาทางจิตใจ แต่เฟลิกซ์ไม่เชื่อกับข่าวแบบนี้ แกกับแอนนาตัดสินใจเข้าในเน็ตหาข้อมูล พวกเขาพบข่าวของนักชีวภาพ พวกเขาสงสัยคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับลิฟต์ตัวนี้ เขากำลังทำการวิจัยเกี่ยวกับชิปชีวภาพ นั้นคือการฝังสมองของปลาโดฟินเข้าคอมพิวเตอร์ แสดงว่าคอมพิวเตอร์จะมีความรู้สึกเหมือนสิ่งที่มีชีวิต เฟลิกซ์สงสัยว่าลิฟต์ตัวนั้นได้ฝังชิปเข้าไป อีกอย่างเมื่อเช้านักชีวภาพนั้นก็ปรากฏตัวที่เกิดเหตุ พวกเขาตัดสินจะติดตามเบาะแสนี้เพื่อสืบสวน ทางตำรวจคิดว่าเรื่องนี้สิ้นสุดไปแล้ว จึงให้ลิฟต์ใช้งานปกติ ขณะนี้ลิฟต์เต็มไปด้วยคน มีคนพบว่าลิฟต์ไม่เคยหยุดจอดแต่ละชั้นเลย นอกจากนั้นมันยังขึ้นไปด้วยความเร็วสูงขึ้น ทุกคนหวาดเสียว อยู่ดีๆพื้นของลิฟต์เปิดออกมา หลายคนตกลงข้างล่าง สุดท้ายลิฟต์ขึ้นไปทะลุเพดานของตึกสูง เรื่องนี้ได้ทำให้ประธานาธิบดีสนใจ แกคิดว่าเรื่องนี้เป็นผลงานของพวกก่อการร้าย และส่งหน่วย FBI ไปสอบสวน ตำรวจหน่วยพิเศษก็ได้ส่งไปที่ตึกทันที ส่วนแอนนาและเฟลิกซ์ก็เข้าไปด้วย เฟลิกซ์ขึ้นไปห้องควบคุมที่ชั้นสูงสุด แกเปิดประตูและเข้าไปในลิฟต์ลิฟต์ลงไปด้วยความเร็วสูง เฟลิกซ์ต้องทำลายแหล่งไฟฟ้าก่อน ทางตำรวจตอนนี้ก็พบอะไรที่ผิดปกติแล้ว พวกเขารีบไปดู เฟลิกซ์ขึ้นไปหลังคาของลิฟต์ แกสตาร์ทไฟฟ้าสำรอง ลิฟต์วิ่งขึ้นอีกรอบ เฟลิกซ์พบเห็นอะไรสักอย่าง แกไม้หมวน ตอนลิฟต์หยุดไปก่อน เมื่อเขามองไปรอบๆ อยู่ดีๆมีมือของคนอื่นโผล่มา
จอห์นมีเว็บดีๆ มาแนะนำ BossBet 789 เว็บที่มีครบทุกอย่าง โปรโมชั่นพิเศษฝากเพียง 99 รับเครดิตไปเลย 300 เล่นได้ทุกอย่างไม่จำกัด ฝากถอนอัตโนมัติรวดเร็ว 24 ชั่วโมง แอดไลน์มาเลยที่ @bossbet789 จอห์น confirm
อ้าวนี่คือมือของเขานี่หว่า แกเห็นมีของเหลวที่เหนียวที่หยดลงมา แกแกะตู้ไฟฟ้าออกมา แกพบว่าข้างในมีหัวใจดวงที่ใหญ่มาก มันไม่เกินคาดจริงๆ แกใช้ไม้แทงเข้าไปอย่างแรง ตอนนี้รอบตัวลิฟต์มีกระแสไฟฟ้า จากนั้นมันเกิดมีไฟลุกขึ้น ตกลงไปที่ของเฟลิกซ์เหมือนว่ามันอยากฆ่าเฟลิกซ์แล้วแกหลบไปข้างหนึ่ง ลิฟต์อีกตัววิ่งขึ้นไป แกโดนเชือกมัดเท้า ในวินาทีที่อันตราย เฟลิกซ์แกะเชือกออกไป เม คือตกลงไปข้างล่าง แกโชคดีที่จับได้ไม้เหล็ก แกเปิดประตูลิฟต์ออกไป หาอาวุธที่แรงกว่าเพื่อทำลายมัน แกขโมยปืนพ่นไฟ แล้วเดินไปที่ชั้นเก็บหัวใจ แกะประตูออกไป มองเห็นหัวใจที่ร้ายแรงของมัน ขณะที่กำลังถือปืนเตรียมยิงนั้น อยู่ดีๆมีคนจี้ปืนเข้าตัวเฟลิกซ์นั่นก็คือนักชีวภาพ เฟลิกซ์ฉวยโอกาสแย่งปืนของเขาออกจากมือ สองคนมอสู้กันอย่างดุเดือด เหมือนว่าเฟลิกซ์หมดแรงไปแล้ว เมื่อใกล้ตกตัวลงข้างล่าง แอนนามาช่วยพอดี เฟลิกซ์ลุกขึ้น ถือปืนพ่นไฟ นักชีวภาพขอร้องสองคน แกพูดว่านั้นเป็นการทุ่มเททั้งชีวิตของเขา ตอนนี้ตำรวจมาถึง เฟลิกซ์ต้องวางปืน แต่ขณะนั้นมีเชือกจากข้างในลิฟต์โผล่ออกมาดึงตัวนักชีวภาพเข้าไปจุดส่วนเฟลิกซ์ก็ถูกเชือกมัดเอท้าดึงเข้าไป เวลานั้นแอนนาถือปืนเข้าไป แกเล็งปืนทำลายหัวใจร้ายทั้งหมดตัวเฟลิกซ์ถูกโยนออกไป อันตรายก็พ้นไปเรียบร้อย หลังจากเรื่องนี้เฟลิกซ์และแอนนาเกิดมีความรักอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พวกเราไม่อาจปฏิเสธการจินตนาการของผู้กำกับหนังเรื่องนี้ ไม่มีใครคิดได้ว่าลิฟต์จะมีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ ดูหนังเรื่องนี้เสร็จแล้ว พวกคุณจะกล้าใช้ลิฟต์อีกหรือไม่